ค่ะ สวัสดีลูกค้าบริษัท ARM CORPORATION จำกัดทุกทุกท่านค่ะ วันนี้นิชาจะมาแนะนำสินค้านะคะ นั่นก็คือ Hermetic Door นะคะ ก็คือ Hermetic Slide Door นั่นเองนะคะ ก็คือประตูอัตโนมัติ เป็นประตูแบบสำหรับห้อง clean room นะคะ รุ่นนี้ชื่อว่า ARM นะคะ เอช เอ็ม ดี นะคะอ่าหนึ่งร้อยนะคะ ซึ่งสามารถรับน้ำหนักได้ถึง หนึ่งร้อย กิโลต่อบานสำหรับบานเลื่อนเดี่ยวนะคะ แล้วก็สำหรับบานเลื่อนคู่สามารถรองรับได้ถึง แปดสิบ กิโลต่อบานนะคะ ซึ่งวันนี้เราจะมาดูสินค้าตัวนี้กันนะคะ สินค้าตัวนี้สามารถที่จะพ่วงกับอุปกรณ์ต่างๆได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรดาร์เดินมาทำให้ประตูเปิดเลย ไม่ว่าจะเป็นสวิตช์กดนะคะ หรือว่าจะเป็นสวิตช์ no touch นะคะ เอามือโบกนะคะ หรือว่าจะมีในส่วนของสวิตช์เท้าแตะก็สามารถพ่วงได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะก็จะมีพวกอุปกรณ์ต่างๆ เหล่านี้นะคะ ให้กับลูกค้าลูกค้าได้รู้จักนะคะอ่าอันนี้จะเป็นเครื่องสแกนบัตรนะคะ อันนี้กดรหัสนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นสวิตช์ no touch ก็คือเอามือโบกนะคะ แล้วก็จะมีเซนเซอร์นะคะ เท้าแตะนะคะ ก็คือเอาเท้าแตะประตูก็จะเลื่อนเปิดนะคะ แล้วก็จะมีโปรแกรมสวิตช์นะคะ ก็คือตัวนี้โปรแกรมสวิตช์เนี่ยจะเอาไว้ล็อกประตูนะคะ ไม่ให้คนภายนอกเข้ามานะคะ เราจำกัดคนเข้าช่วงเราสามารถตั้งช่วงเวลาได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูอุปกรณ์แต่ละตัวนะคะว่าพ่วงกับประตู clean room ตัวนี้แล้วเนี่ยจะทำงานเป็นยังไงนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูเรื่องของสวิตช์มือโบกกันก่อนเลยนะคะ อันนี้จะไวนิดนึงนะคะ ก็คือเราเอามือโบกประตูประตูก็เลื่อนเปิดให้เรานะคะ แล้วก็อาจจะมีในส่วนของสวิตช์เท้าแตะนะคะประตูเริ่มเลื่อนปิด เราสามารถใช้เท้าแตะนะคะ แล้วก็ประตูเลื่อนเปิดได้นะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของสวิตช์ ก็คือกดรหัสนะคะอ่ากดรหัสอ่าเราเราตั้งรหัสไว้ได้นะคะ แล้วเราก็ สามารถกดรหัสของเราที่เรารู้ก็คือเราก็สามารถเข้าประตูบานนี้ได้นะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของ อ่าเครื่องตัวนี้จะสามารถกดรหัสได้ด้วยใช้บัตรได้ด้วยนะคะอ่า ตัวนี้นิชาตั้งรหัสไว้แล้วนะคะ ก็ประตูเลื่อนเปิดนะคะ แล้วก็เครื่องตัวนี้จะสามารถสแกนบัตรได้ด้วยนะคะอ่ะเดี๋ยวเราจะสแกนบัตรให้ดูนะคะ ก็คือพ่วงได้นะคะ อ่านิชาสแกนบัตร ประตูเลื่อนนะคะ อันนี้ก็คือเป็นอุปกรณ์ต่างๆนะคะ แต่ว่าในประตู clean room ของเราเนี่ยจะมีอุปกรณ์เสริมเพิ่มเติมขึ้นมานะคะ นั่นก็คืออุปกรณ์แถมให้ลูกค้าในชุดนะคะ นั่นก็คือ เซนเซนเซอร์ safety ป้องกันประตูหนีบนะคะ ทั้งหมด สอง จุดนะคะ บริเวณหัวเข่ากับบริเวณช่วงเอวนะคะ แต่เราสามารถที่จะพ่วงอุปกรณ์ตัวนี้เพิ่มบริเวณไหล่ศีรษะอะไรได้เพิ่มได้นะคะ ถ้าหากว่าเราต้องการเพิ่มนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ตัวนี้เราจะมี ยางนะคะรอบประตูเลยค่ะก็คือซีลไว้เพื่อป้องกันอากาศเข้าป้องกันอากาศออกนะคะสำหรับประตู clean room โดยส่วนใหญ่เขาก็ไม่อยากให้อากาศเข้าออกเนาะก็คือลักษณะก็คือเป็นประตูที่แบบจำกัด จำกัดการ ไหลเวียนของอากาศนะคะนะคะหากลูกค้าสนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อบริษัท ARM CORPORATION จำกัดได้นะคะเพราะว่าตัวนี้เป็นรุ่นเล็กของเราค่ะขอบคุณค่ะ